สวัสดีครับผมวันนี้กลับมาเจอกันอีกแล้วครับนะหลังจากที่ห่างหายไปนานเนาะวันนี้กลับมาอีกแล้วครับผมนะหลังจากที่สองคันออกไปแล้วเนาะสีดำกับสีน้ำเงินนะวันนี้สีแดงเข้ามาแล้วครับ คันนี้จดปี สองพันยี่สิบ เลยนะครับรถมือเดียวเลยสวยๆเลยนะคันนี้นะสวยๆเลยครับผมนะมาเดี๋ยวผมพาดูรอบคันเนาะคันนี้เป็น Honda ซี บี ห้าร้อย เอฟ นะครับปี สองพันยี่สิบ ฟรีดาวออกรถศูนย์บาทได้เลยนะมาเรามาดูรอบคันกันเลยครับผมข้างหน้าก่อนเลยนะรถเดิมๆนะครับคันนี้เดิมๆเลยเดิมจริงๆครับคันนี้นะกระจกนะครับกระจกเดิม เดิมๆนะครับมือเบรกมือคลัตช์ก็เดิมๆนะกุญแจ มามีมีดอกเดียวนะเดี๋ยวผมปั๊มให้อีกดอกหนึ่งเนาะเดี๋ยวผมปั๊มให้อีกดอกหนึ่งไม่ต้องกลัวนะครับนะสวยๆแบบนี้มา โช้คไม่รั่วไม่ซึมนะครับนี่โช้คไม่รั่วไม่ซึมจานมุงจานเบรกก็คือใสๆนะเหลือเยอะนะผ้าเบรกเต็มนะยางก็ยังเหลือๆเลยนะยางเหลือๆเลยนะนี่ยางมิชลินนะครับเหลือๆเลย เครื่องนะครับสวยๆท่อสวยๆเลยนะนี่เครื่องข้างในใสๆสวยๆเลยครับผมท่อใสๆเลยอ่านี่สวยๆเลยครับผมนะเครื่องสวยๆนะครับนี่ ดู ผมว่าคันนี้สวยนะสภาพเหมือนมือหนึ่งเลยอะไม่แค่หมื่นกว่าโลนะครับไม่แค่หมื่นกว่าโลนะคันนี้นะสวยๆเลย นี่ท่อเดิมๆนะครับแต่ผ่ามานะ ท่อผ่ามาให้ใหม่นะท่อผ่ามาให้ใหม่สวยๆเลย เสียงเพราะนะครับเสียงเพราะนะนี่ประมาณนี้นะครับ ยางหลังก็เหลือๆนะครับหน้าหลังพร้อมใช้งานเลยนะนี่ สวยๆเลยครับผมจานลุงจานเบรกหลังก็คือเหลือเยอะเลยนะนี่เต็มเลยผ้าเบรกก็เต็มนะ นี่ประมาณนี้นะครับผมนะ Honda ซี บี ห้าร้อย เอฟ นะครับจดปี สองพันยี่สิบ เลยนะคันนี้นะนี่สวยๆเลยครับเบาะสวยๆถังสวยๆคำตรงคำเตือนอยู่ครบเลยนะนี่ อยู่ครบเลยครับผมนะนี่เดิมๆเลยครับผม ใครที่กำลังตามหาอยู่นะรถใช้งานนะคันนี้ฟรีดาวออกรถศูนย์บาทได้เลยนะครับนะโซ่ก็ดูใสๆนะ ใสๆสวยๆเลยครับไม่หมื่นโลนะครับไม่หมื่นโลนะนี่ประมาณนี้ใครที่กำลังตามหาอยู่นะสามารถทักแชทหรือแอดไลน์มาคุยได้นะครับรายละเอียดใต้คลิปได้เลยนะ ส่วนใครที่อยู่ แถวสมุทรสาครเนาะร้านเปิดอยู่ที่สมุทรสาครนะครับใครที่อยู่สมุทรสาครสามารถเข้ามาดูรถตัวจริงได้นะครับมาทดลองขับมาขึ้นคล่อมได้นะ เข้ามาดูตัวจริงได้ครับผมนะสวยๆแบบนี้เลยครับผมรถเดิมๆนะครับคันนี้ฟรีดาวออกรถศูนย์บาทได้เลยนะ รถตอนนี้ก็ติดจองไปเยอะเหมือนกันนะครับผมนะบางคันก็ลูกค้าเซ็นผ่านบางคันก็ไม่ผ่านเนาะนี่แบบแบบนี้เลยนะครับนะ ไม่ต้องกลัวนะครับออกจากร้านไปได้ช็อปอุ่นใจแน่นอนครับผมรับประกันหลังการขายเลยนะสองเดือนหรือ หนึ่งพัน กิโลนะครับก่อนส่งทุกคันผมเปลี่ยนน้ำมันเครื่องสังเคราะห์แท้ให้พร้อมไส้กรองนะนี่ มีรอยขีดรอยข่วนนิดๆหน่อยๆรอยขนมงขนแมวเนาะรถปี สองพันยี่สิบ นะ ประมาณนี้นะครับถังสวยๆเลย ถังสวยๆใสๆนะรถมือเดียวนะครับผมนะไฟหน้า แอล อี ดี ปี สองพันยี่สิบ สวยๆนะโช้คไม่รั่วไม่ซึมการันตีไม่ต้องกลัวอ่า ประมาณนี้นะครับผมนะตอนนี้รถเข้ามาใหม่เยอะเหมือนกันนะ เยอะเหมือนกันครับผมนะจองไปด้วยนะจองไปด้วย เมื่อวานลูกค้าเพิ่งมาเซ็นไฟแนนซ์ไป นะไปเซ็นไฟแนนซ์ไปอีกหนึ่งคันนะครับนะ เตรียมส่งนะลูกค้าผ่านก็เตรียมส่งนี่ท่อผ่ามานะครับผมนะรอยไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะผมว่า มีรอยอยู่นิดๆหน่อยๆเนาะแต่เสียงเพราะนะครับแต่เสียงเพราะ ประมาณนี้นะครับ เครื่องระบบไฟทำงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะผมรับประกันหลังการขายสองเดือนหรือ หนึ่งพัน กิโลนะครับนะก่อนส่งทุกคันนะครับผมเปลี่ยนน้ำมันเครื่องสังเคราะห์แท้ให้นะพร้อมไส้กรองทุกคันนะเช็คเครื่องระบบไฟทุกอย่างเช็คน้ำมันวงน้ำมันเบรกเช็คอ่าบงเช็คแบตน้ำหล่อยงหล่อยางผมเช็คให้หมดทุกอย่างไปถึงลูกค้าก็พร้อมใช้งานอย่างเดียวเลยนะเติมน้ำมันให้อีก สามถึงสี่ร้อย บาทเนาะมามาดูเลขไมล์กันหน่อยนะครับผมนะกุญแจมีดอกเดียวนะครับเจ้าของเดิมให้มาดอกเดียวนะเดี๋ยวส่วนอีกดอกหนึ่งเดี๋ยวผมปั๊มให้ประมาณ สองพัน บาทนะครับนะกุญแจมีชิปนี่เลขไมล์ หนึ่งหมื่นแปดร้อย กว่าโล ไมล์แท้นะครับไมล์แท้นะ หนึ่งหมื่นแปดร้อย กว่าโลไมล์แท้สวยๆแบบนี้เลยนะครับนะ Honda CB ห้าร้อย เอฟ เนาะมาฟังเสียงท่อกันหน่อยเนาะ โอเคนะครับผมนะประมาณนี้นะฝากไว้อีกหนึ่งคันนะครับ Honda CB ห้าร้อย เอฟ นะ จดปี สองพันยี่สิบ เลยนะครับผมฟรีดาวออกรถศูนย์บาทได้เลยนะกรุงเทพและปริมณฑลผมจัดให้ฟรีส่งฟรีนะต่างจังหวัดอาจจะมีค่าขนส่งเล็กๆน้อยๆเนาะโอเคนะครับฝากไว้อีกคันหนึ่งนะครับผมนะ Honda CB ห้าร้อย เอฟ ปี สองพันยี่สิบ ครับผมขอบคุณครับ